สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I am Happy ค่ะ แล้วนี้นะคะ Happy ก็จะมา reaction Stray Kids Chk Chk Boom M V Teaser ตัวแรกนั่นเองต้องพูดคำนี้อีกแล้วคือพูดอย่างเงี้ยทุกคลิปเลย พูดว่าตื่นเต้นมากๆอีกแล้ว เพราะว่าเราจะได้ดูแล้วนะคะว่า title รอบนี้เพลงจะออกมาในรูปแบบไหน เรารีบไปดู teaser ตัวแรกกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามอืม เสียง
Good evening, and thank you for watching C C B News. Uh, we have breaking news in New York City.
อุ้ย
And yes, it involves furniture.
Boom.
ว้ายยังกินได้มากอุ้ยตอนเนี้ยมามาขอขออีกรอบนึง
Good evening, and thank you for watching C C B News. Uh, we have breaking
ในข่าวคือใครอ่ะ หน้าเหมือนคนที่แสดงเดดพูลเลยอ่ะ เหมือนไรอันเรโนลส์เลยแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรือว่าใช่ หน้าเขาอาจจะคล้ายๆกันเฉยๆหรือเปล่า โอเค เอาใหม่นะคะทุกคน หนึ่ง สอง
Good evening, and thank you for watching C C B News. Uh, we have
หน้าเขาเหมือนไร อันเรโนเลยอ่ะ
breaking news in New York City.
คนที่เป็นนักข่าวอ่ะ
And yes, it involves furniture.
Boom.
ให้มันกินผมตรงนี้คือว้ายฟังมีผมสีนี้ดีมาก เมื่อกี้คือท่าจบแน่เลย แต่รอบนี้ทีมหนึ่งไม่ได้ปล่อยอะไรออกมาเอาเยอะเลยนะ นอกจากคำชื่อเพลงกับทำนองนิดหน่อย คือตอนเนี้ยที่ติดใจคือนักข่าว เขาคือไรอันฮยองใช่ไหม เขาคือคนที่แสดงเดดพูลใช่ไหมคะ คนที่เป็นนักข่าว ไม่ตอนแรกคิดว่าคิดไปเองแบบหน้าคล้ายๆหรือเปล่า แต่แบบ เนี่ย เขาคือไรอันใช่ไหม โอ้ my god อย่าบอกนะว่าเดดพูลภาคสามอะเด็กหลงได้ร้องเพลงประกอบอะไม่รู้เหมือนกัน
Evening, and thank you for watching C C B News.
เสียงเขาคือไรอันเรโน่เลย
Uh, we have breaking news in New York City.
And yes, it involves furniture.
Boom.
อยากดูเพลงแล้วอ่ะ มันดีมากเลยอ่ะ เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นเพลงที่แบบ ขึ้นชื่อว่าเป็น Song of the Year ของปีนี้แน่เลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามารอดู เอ็ม วี Teaser ตัวที่สองไปด้วยกัน แล้วก็มารอฟังเพลงเต็มวันที่ สิบเก้า ใช่ไหมวันที่ สิบเก้า ก็คือ เท่าที่เราเข้าใจก็คือวันที่ สิบเก้า เนี่ย ก็คือจะปล่อยเพลงออกมาก่อน แต่ว่า วันที่จะปล่อย เอ็ม วี ก็คือคนละวันกับวันที่ สิบเก้า ถูกไหม ก็คือปล่อยปล่อยเฉพาะเพลงออกมายังไม่มี เอ็ม วี คือวันที่ สิบเก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่อง I Am Happy ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.